เย้
เย้
สวัสดีครั
ฮัลโหลครับ
บ รายการ
รายการ
ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อก็มังกีกี
ไม่ใช่
้
มังกี้กี้นี่รายการเก่ามาก
<laughs> อ๋อ
รายการอะไรนะ
รายการนางยางโชว์
ไปเอารายการเข้ามา ลิขสิทธิ์แล้วเราโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
<laughs>
อ่ะรายการนะฮะวาระดูหนังแห่งชาตินั่นเองฮะปรบมือ
เย้ เย้ ผมพี่พิรพัฒน์แข่งเพชรครับผม
แท็บสุภกิจโภวรสุนทรครับครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนะฮะภาพยนตร์เรื่องนึงนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสติดชาร์ตเลยก็ว่าได้เรียกว่าเปิดตัวด้วยวันรายได้วันแรกนี่สูงมากเลยฮะ
รีวิวเรื่อง ทุกคน ตั้งตารอ Civil War
Captain America Civil War นั่นเองฮะ
ครับ ผม
หรือว่าอะไรนะศึกระห่ำไอ้ศึกฮีโร่ระห่ำเมืองอะไรสักอย่างอะ
เออมัน
ซึ่งแบบชื่อภาษาไทยไม่ควรจะมี
ก็
<laughs>
คิดเอาแค่ Captain America Civil War อะไรกัน
Captain America Civil War นั่นเองฮะจริงๆจะบอกว่ามันเหมือนกับ
ครับ
Avengers แล้วนะคือแบบรวมตัวละครนี้ครบทุกทั้งหมดเลยนะเนี่ยขาดไปแค่ฮักกับทอสองคน
ใช่ จริง
ที่หายไปเท่านั้นเอง สำหรับการรีวิวในวันนี้นะฮะเราก็จะพูดกันนะฮะใน3ประเด็นหลักๆของเราก็คือเรื่องแรกก็คือความรู้สึกหลังจากที่ไปชมแล้วออกมาจากโรงแล้วเป็นยังไงบ้าง
กัปตัน อ่า ได้ดู
โอ้ นี่แหละ สิ่งที่รู้สึก
อย่างแรกเลยหลังจากที่ดูออกจากโรงมาปุ๊บแล้วรู้สึกยังไงพีพี
ครับ หนาว <laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
จะบอกว่าหลังจากความรู้สึกแบบ
อ๋อ ความประทับใจในหนัง
จากการดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อ ดูหนังวันนี้ก็ รู้สึกดีใช่ป๊อปคอร์นอร่อย
รู้สึกดียังไงอ่ะมันจะยังไง ป๊อปคอร์นอร่อยด้วยป๊อปคอร์นลดราคาไม่ใช่เหอะ
<laughs> ก็เป็นหนังที่ดีก็ชอบเป็นอีกเรื่อง
ชอบยังไงอ่ะ
ด้วยความเป็นมาเวล
มาเวลแล้ว
เป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วก็เลยชอบก็ดูก็ดีแต่บางทีมันก็ ไม่เข้าใจในบางมุมนิดนึง
บางมุม
เออบางมุม
เดี๋ยวเอาไว้พูดถึงในเนื้อหาบทสัมภาษณ์ต่อไป
เออ และของพี่แท็บอ่ะ
ส่วนเรารู้สึกแบบตื้นตันใจมากอ่ะคือจากการที่ได้ไปดูเรื่องนี้แบบ
เออ
หนังเนี่ยเอาเราอยู่มากเลยอ่ะคือแบบ
ไปอยู่
มันเอาอยู่เลยอ่ะแบบว่า ไม่มีความรู้สึกว่ามันง่วงอ่ะมันดูแบบสนุกมันดูแบบ
เออใช่
คือถึงตอนที่มันดราม่ามันก็ไม่ได้ดราม่าง่วงจนหลับอ่ะ แต่ว่ามันดราม่าแล้วมันแบบเรายิ่งดูแบบ
ครับ
ยิ่งลึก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 ยิ่งอินยิ่งอยู่กับมันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการที่แบบว่าเขาเอาหนังค่อนข้างอยู่มากในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เรียกว่าถือว่าเป็น อย่างที่บอกอะเนาะสำหรับหลายคนที่ไปอ่านรีวิวมาเยอะแล้วมันคือ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานของหนังฮีโร่
ว่า
อย่างในยุคนี้เลยก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไปดูแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมันมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
นั่นเอง
ใช่
อ่ะ
ต่างคนทุกๆคนก็ออกเสียงว่าชอบอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
ใช่พี่จะบอกว่ามันไม่ได้เดินเรื่องแบบอื่นมันเดินเรื่องแบบรวดเร็วทันใจแล้วก็แฝงไปด้วยประเด็นต่างๆมากมายที่แบบว่าพยายามที่มันถูกอัดแน่นมาแบบโดยที่ไม่พยายามยัดเยียดแต่มันมีเหตุและมีผลตัวละครทุกตัวละครมันกลมมันมีมิติหมดเลยมันแบบ
รวดเร็ว เออ เออ ครับ
มันเป็น
มันแทรกมาเรื่อย
มันมาแบบไม่หยุดแล้วก็ตัวหนังมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลามันมีแบบเรื่องราวให้เรารู้สึกแบบเราต้องดูอ่ะเพราะว่าแต่ละ part แต่ละ
ๆครับ
part มันก็เหมือนกับ มันเพิ่มมันแบบมันค่อยๆมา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 แล้วแบบ เฮ้ยเราค่อยๆแบบเปิดเปิดเปิดดูไปทีละอย่าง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 อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันแบบเฮ้ยมันสนุกมันอินไปด้วยตลอดเวลาซึ่งดีมากเลยอะไรเงี้ย
อ่าไง
รีวิวแม่งดีมาก
จ้ะ
แต่ก่อนหน้านี้แบบแอบกลัวนิดนึงนะแบบว่า
กลัวอะไร
กลัวว่าแบบพอเราไปดูแล้วรู้สึกเราจะผิดหวังกับมันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ จริงๆแล้วแบบเราเองเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าคาดหวังกับ Avengers Age of Ultron มากเหมือนกันที่แบบว่าพอไปดูแล้วพบว่า
ว่าภาคที่แล้วใช่ไหม
ใช่ภาคที่แล้ว Avengers ไม่เกี่ยวกับ Captain America ถ้า Captain America เนี่ยชอบทุกภาค
อ๋อ
เฉพาะ Captain America นะชอบทุกภาค
โอเค
ตั้งแต่ภาค1ภาค2มาละ
ครับ
ภาค2นี่แบบโหโหดมันมากอะไรเงี้ย ถึงมันจะไม่ได้สู้บู๊ระห่ำไปตลอดเรื่องแต่ว่าก็มีจุดดราม่าแล้วก็แบบส่วนใหญ่
อ่ะ
Captain America ภาค2เนี่ยมันเป็นเน้นการเมืองแล้วก็พวกแนวคิดอุดมการณ์ค่อนข้างมาก
อืม
นั่นเองแต่ว่าพอมาถึง part นี้ปุ๊บมันทุกอย่างมันดูกลมกล่อมอ่ะมันดูแบบกำลังพอดีของมันแล้วอะไรเงี้ยเรื่องการเมืองมันไม่ควรจะมากเกินไปเรื่องของสังคมมันก็ไม่ควรจะมากเกินไป
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันควรจะอยู่ในจุดที่มันพอดีมันก็อยู่ในจุดที่มันพอดีแล้วแบบเราดูแล้วเหมือนกับ
ครับ
มันค่อยๆใส่มาให้เราเรื่อยๆมันก็อิ่มไปในตัวมันเองอะไรในระดับหนึ่งไปแล้ว
อ๋อ แบบไม่ต้องกินข้าวอีกเลย
กินจริง <laughs> อ่ะ
<laughs> อ่ะ
ช่วงนี้ฮะก็เป็นอันว่าเราทั้งสองคนก็ดูเหมือนจะประทับใจด้วยกันกับหนังเรื่องนี้ทั้งคู่อะไรเงี้ย
ใช่ พูดเลย
ลูกหยีเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ
ฮะ
ก็สนุกดีค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ
ค่ะ
โอเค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 อ่ะ part ต่อไป
มามาเดี๋ยวบอกให้
อันนี้ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำว่าให้ไปดูก่อนเพราะช่วงนี้มี spoil แน่ๆมันจะหลุดออกมาแน่ๆ
ไอแนด ไอแนด
นะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะแนะนำให้ไปดูทันทีเลย
อ่า ด้วยความที่เราเป็นไม่ใช่เป็นนักรีวิวไม่ค่อยรีวิวอะไรก็
อ่า ใช่ฮะ
พยายามจะไม่ spoil
จริงๆพยายามจะหลบ spoil แล้วแต่ว่าบางเรื่องบางกรณีเราแบบเราหลบไม่พ้นจริงๆอ่ะมันต้องพูดอ่ะ
<laughs> พยายามนะ มันต้องพูดมันไม่ไหว
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างตอนจบ Captain America ตายอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยว
<laughs> เขาตายใน comic แต่ตอนจบของCivil
<laughs> อ๋อ
War ไม่รู้
ครับ อืม
<laughs> อ่ะ
ฮะ
มาเริ่มที่ลูกหยีกันก่อนดีกว่า
ทำไมคะ
โครงเรื่องเป็นไงบ้าง
ของเรื่อง
รู้สึกบทมันเป็นยังไงบ้าง เรื่องราวที่เราดูวันนี้เป็นไงบ้าง
บท เออคิดว่าถ้าเอาในเรื่องจริงๆนะมันดูแบบทะเลาะกันติงตองมากๆแล้วก็แบบ
ทะเลาะกันติงตอง
เออแล้วก็คือแบบยังไงอ่ะมันแตกแยกกันง่ายเกินไปอ่ะ
แล้วมันก็
อ่า
เอออะไรอย่างงี้มันควรจะแบบ
เดี๋ยวบอกให้
ยังไงอะแบ่งทีมแบบยังไงอะให้มันแบบพอดีพอดีอะไม่ต้องแบบไม่ต้องแตกแยกอย่างนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอา
อ่า
เรื่องเล็กๆน้อยๆมาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
อืมอันนั้นก็บอกว่ามันมีแสดงว่าเรามองว่ามันเป็นแบบประเด็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าทำให้แบบผู้คนแบบผิดใจกันอะไรเงี้ย
อ่า
เอออ่ะพีพีเป็นไงบ้าง
ดูจะแบ่งกันแบบเป๊ะเกินไปไหม
เป๊ะเกินไปไหมคือ
หกหก
หกหก
เออสังเกตไหม <laughs> มันจะเป๊ะเกินไปไหม
เออ
ก็
ก็ตัวละครเซอร์ไพรส์เราก็อยู่กันคนละข้างกันพอดีอะไรเงี้ย
เออ
เฮ้ยบอกไม่ได้แล้วยังไม่รู้ว่าสไปเดอร์แมนอยู่ข้างใคร
มันแบบ เออใช่
โอ้ยเขาก็รู้ตั้งแต่โปสเตอร์นั่นแหละ
ในนี้มี
เอาเหรอ
เออ
เออนั่นแหละมันมีโปสเตอร์อยู่
โปสเตอร์มี
อ๋อมีเหรออ๋อสไปเดอร์แมนอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค
มี
ฮะ
โอเค
แล้วก็ชอบตรงที่มาเวลนำสไปเดอร์แมนกลับมา
อืม
เออทำให้เห็นตัว
อืม
ความเป็นสไปเดอร์แมนอะ
อ่า
ที่มีคนบอกว่าใน comic อะเออสไปเดอร์แมนจะเป็นคนกวนตีน
อืม เออ
ซึ่งอันเนี้ยก็จริง
ก็ค่อนข้างกวนตีนอยู่นะ character เขาได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
จริงใช่ ฮะ
มันจะมีตัวละครหนึ่งที่แบบว่าพอดูออกจบออกจากโรงปุ๊บ ทีม Captain America กับทีมไอรอนแมนมันจะหายไปเว้ยกลายเป็นทีม
กลายเป็นทีมป้าเมย์
ป้าเมย์ เฮ้ยจะบอกว่าเกือบ50แล้วนะให้50แล้วนะ51แล้วใช่ไหมป้าเมย์ที่เล่นน่ะตัวจริงอ่ะ51แล้วนะ
อืม
คุณพระไม่อยากจะ
แต่
สวยอยู่เลยยังสวยอยู่เลย
เชื่อ ว่ายังสวยอยู่เลย
สุดยอดจริง
กลับมาเข้าสู่เรื่องของเราอย่าเพิ่งไปหาป้าเมย์เขาแบ่งเป็นทีมแคปทีมแคปกับทีมไอรอนแมนอยู่
<laughs> เออ ไอรอนแมน
เออนั่นแหละเราดูมาทุกภาคทุกภาคทุกภาคไม่ว่าจะเป็นก่อนเรื่องก่อนหน้านี้ตั้งแต่ไอรอนแมนเองตั้งแต่แบบเรื่องมาจนถึงเรื่องของกัปตันอเมริกาเนี่ยถึงภาคนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้มี
อืม แคปตัน อ่า
Avengers อีกซึ่งแน่นอนว่าทุกเรื่องมันถูกปูมาเพื่อมาสู่ Civil War แล้วเออมันคือมันมีการเปิดประเด็นปมนู้นปมนี้ปมนั้นอะไรหลายๆอย่าง
แล้วมันก็จะปูกันไปเรื่อย
เพื่อปูให้ตัวละครมี character เป็นอย่างนี้แล้วว่าพอมาถึงภาคนี้ปุ๊บมันไม่ต้องเล่าแล้วไง
ๆอืม
มันแค่ขยี้ไง
อ่าขยี้
เออมันไม่ต้องเล่ามันไม่ต้องเล่าปูอ่ะถ้าเราได้ค่อยๆแบบไล่ดูมาทีละภาคทีละภาคทีละภาคไปถึงตอนเนี้ยเราจะรู้ว่าทำไมตัวละครมันถึงทำไมมันถึงเลือกทำแบบนี้อะไรเงี้ยอย่างตอนแรกเลยประเด็นแรกที่แบบทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าอันนี้ไม่ได้
ครับ อืม อ่ะ
spoil ละอ่ะก็คือประเด็นแรกๆอย่างของไอรอนแมนโทนี่สตาร์กเองเนี่ยโทนี่สตาร์กเองจริงๆแล้วตัวเขาอ่ะเขาถูกวาง
ใช่
position ว่าเป็นคนที่แบบมีความสุขกับการค้าขายอาวุธมาก่อนแล้วก็
อืม
สุดท้ายแล้วผลของมันก็คือมันทำให้ผู้คนแบบ รู้สึกแบบ
กลัว
ไม่ใช่กลัวมันคือผู้คนที่รับผลกระทบจากอาวุธของเขา
อ๋อ
มันสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายสร้างทำให้คนชีวิตคนตายซึ่งแบบเขาสัมผัสกับสิ่งนี้มาตั้งแต่ไอรอนแมนภาคแรกแล้ว
อืม ใช่
อืม
ก็เลยเป็นจิตใต้สำนึกของเขา
อ่า มันก็เลยเป็นเหมือน
เป็นปมฝังใจ
ปมอย่างหนึ่งฝังใจอย่างหนึ่งของเขาที่แบบว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแบบไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงยังไงก็ตามตราบใดที่เขายังชูตัวเองเป็น
อืม ครับ แล้วก็
superhero เขาก็ยังหลีกหนีความที่ว่าผู้คนจะต้องล้มตายกันไม่ได้อยู่ดีเขาก็เลยพยายามที่จะแบบโอเคด้วยกับสนธิสัญญาโซโคเวีย
ใช่ ครับ
นั่นเองที่ทำให้กลายเป็นประเด็นปัญหานี้
ทำไงก็ได้ให้ยับยั้งกูนิดนึง
แล้วเขาก็โอเค คือไม่ใช่ยับยั้งกูนิดนึงแต่ว่าเป็นการยับยั้งสิ่งที่มันจะเกิดความเสียหายต่อจากนี้
เออ ตีกรอบซึ่งขัดกับ Captain America เลย
ใช่ซึ่ง Captain America เนี่ยอยู่กับสงครามมาตลอดตั้งแต่ยุคสงครามแล้วเขารู้ว่าการสูญเสียมันเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเกิดสงคราม
เออ ธรรมดามาก
ในระดับหนึ่งนะ
ใช่
แต่ถามว่าโอเคถ้าในกรณีที่มันไม่ได้เกิดสงครามแล้วมันเป็นการปฏิบัติการของเขาเองอ่ะเขาก็ยังรู้สึกผิดเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่แบบว่าเขารู้สึกพลาดเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบ
อืม ต้อง ไปแก้ไขมันได้
โอเคมันกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วแต่ว่าในขณะที่คนคนนึงเนี่ยเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันก็คือ Captain America อยู่กับปัจจุบันมากกว่าว่า
ครับ
โอเคต่อจากนี้เราจะทำยังไงแล้วก็จะต้องทำให้รัดกุมมากขึ้นโอเคไอชีวิตที่มันเสียไปแล้วก็คงจะคืนมาไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าโอเคเราก็เสียใจกับเขาได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าในขณะที่โทนี่สตาร์กเองก็ไม่ใช่โทนี่สตาร์กกลับยึดติดอยู่กับปมประเด็นในอดีตของตัวเองแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่มีทิฐิสูงด้วยแล้วเป็นคนที่แบบยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมากเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วพยายามจะโชว์ป๋าโชว์พระเอกตลอดเวลา
อ่า
มันก็เลยทำให้โทนี่สตาร์กกลายเป็นเหมือนกับตอนจบจะพบว่าโทนี่สตาร์กกลายเป็นคนคนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าชีวิตจะเศร้าที่สุดในเรื่อง
โอ้โดดเดี่ยว
เออ ดูโดดเดี่ยวที่สุดแต่ในฝั่ง Captain America เองก็ถูกปูชีวิตมาแบบ
ครับ
ถูกปูชีวิตมาด้วยเรื่องของความที่แบบเป็นอุดมการณ์ประชาธิปไตยเขาเติบโตมาเป็นยังไงเขาแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาตลอด
ครับ
ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าไอ้ตัวสนธิสัญญาโซโคเวียเนี่ยมันจะทำให้ พวกเขาเนี่ยถูกใช้ไปในทางที่ผิดหรือเปล่าหรือว่าการที่เขาจะถูกจำกัดสิทธิจำกัดขอบเขตของเขาหรือเปล่า
ทำงานได้ยาก อืม ครับ
นั่นเองมันก็เลยกลายเป็นประเด็นคำถามที่ทำให้ทั้งสองฝั่งมาตีกัน
อ่า
ในขณะเดียวกันเองตอนนี้ ก็มีจริงๆแล้วก็เป็นสไตล์ปกติเนาะของตัวการเวลาที่แบบว่าเอาฮีโร่มาตีกันก็เหมือนกับค่าย
ของ
DC ที่เอาฮีโร่มาตีกันแต่ก็จริงๆแล้วก็มีตัวร้ายตัวอื่นอีกอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ทาง
ใช่ อืม ซึ่งมันจะแซมแซมอยู่
ซึ่งมันก็จะค่อยๆแบบโผล่มาแวบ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 เหมือนกัน
ในภาคนี้ตัวร้ายเป็นมนุษย์ธรรมดาเลยจริง
อืม แต่ชอบที่สุดเลยนะคือภาพตัวร้ายของมนุษย์นี้เนี่ย รอบนี้เป็นตัวร้ายที่แบบว่า
ๆฉลาดเวอร์
เรียกว่าเป็นการ ใช้ความฉลาดของตัวเองได้ดีมากๆแล้วก็ไม่แทบไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากเลยด้วยซ้ำ
ใช่ แค่เดินไปใช้วาจานิดหน่อย
เออ
จบ
แต่แบบอาจจะไปแบบมีอะไรนู่นนี่โน่นแต่เขาไม่ได้มีพลังวิเศษเหมือนกับ Avengers ทั้งทีมนี้
ครับ
เลย
หรือแบบไม่สามารถเรียกมนุษย์ต่างดาวเข้ามาเหมือนภาคก่อนๆได้
ซึ่งนั่น หรือว่าจริงๆจะบอกว่าอย่างโลกิเนี่ยโลกิก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่จริงๆแล้วมันเหมือนเล่นประเด็นเดียวกันนะกับ Avengers ภาคแรกเลยที่แบบว่าเล่นเรื่องของพวกว่าเล่นเรื่องของพวกความไว้ใจเล่นเรื่องของมิตรภาพเล่นเรื่องของแบบการที่แบบคนมาอยู่รวมกันเยอะๆแล้ว
ครับ
มันทำให้เกิดปัญหา
ครับ
มันเหมือนกันเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าประเด็นนี้มันหนักกว่าตรงที่ว่ามันลึกเข้าไปสู่จิตใจ
อืม
อย่างอันนั้นมันคือแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันตอนที่แบบตอนแรกมารวมทีมกันหลวมๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันคือความยากของการรวมทีมแต่ตอนนี้มันเป็นทีมที่เหนียวแน่นกันแล้ว
อืม
แล้วมันพบว่าแต่ละคนแต่ละคนก็มีเรื่องราวของตัวเองที่แตกต่างกันอย่างมากๆมันก็เลยทำให้
เลยทำให้เป็นรอยร้าว
อ่า ค่อยๆเกิดเป็นรอยร้าวเล็กๆจริงๆมันร้าวมาตั้งนานแล้วซึ่งคราวนี้ก็มาแตกหักกันอีก
เออ ครับ
นั่นเองก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ ค่อนข้างที่จะประเมินได้ว่า Captain America Civil War เรื่องนี้ครบรสจะไม่ใช่ธรรมะชนะอธรรม
แต่นี้จะเป็น
แต่มันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะตอนจบแบบครึ่งครึ่งกลางๆที่แบบปกติแล้วหลายคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แหละ
ให้มันคาใจอยู่นิดนึง
คือเชิงคาใจไหมมันคือเหมือนกับโอเคแหละเราเพิ่งทะเลาะกันเสร็จแล้วแบบมันคงจะแบบไม่สามารถกลับมาคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วหรอกมันก็คงจะต้องใช้เวลา
ให้คะแนนหน่อยได้ป่ะ
ครับอ่ะสำหรับภาคนี้ PP ฮะ
คะแนน
ให้เท่าไหร่เต็ม10
ถ้าสมมติเต็ม10ก็อยากให้10เหมือนกันก็10เลยเลยอ่ะ <laughs> ก็10แหละ
ให้10 เลยเหรอ
เออ ก็10
พีให้10เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นเราเนี่ยมันก็ถามว่าโอเคเนื้อเรื่องมันกำลังโอเคนะทุกอย่างมันโอเคเลยแหละเราก็คงให้10แหละ
อืม อ้าว
อ้าว
พูดเหมือนจะหักคะแนนเขาอ่ะ
<laughs>
เราก็รอฟังแบบอาจจะมีแบบ7
คือจริงๆมันไม่เชิง7-9แต่ว่ามันด้วยความที่มันเป็น
9เงี้ยไม่
mood ที่บางอารมณ์บาง moment อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าหนังตัวหนังมันจะยาวแต่ว่าเราก็ชื่นชมเขาว่าตรงที่ว่า
อืม มัน smooth นะ
เขาสามารถ เอาเราอยู่ได้ตลอดเวลาสามารถดึงคนดูอยู่กับหนังได้ตลอดอะไรเงี้ยมันคือความซับซ้อนทางจิตใจของมนุษย์อะ
เออ มันเป็น ครับ
อย่างจริงๆแล้ว
แต่ยกเว้นตัวเดียวนะที่ไม่ซับซ้อน
ซับซ้อนใครอะ
นั่นคือสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนจริงๆสไปเดอร์แมนก็อาจจะซับซ้อนเพียงแต่ว่า มันยังไม่ใช่เรื่องของเขาไง
ไม่ เออมันดูแบบใจง่ายมากเลยอะ
สไปเดอร์แมนยังไม่ใช่เรื่องของเขาไงสไปเดอร์แมนยังมีของเขาอีกต่อจากนี้ที่จะแบบมีป๋าโทนี่มาเล่นด้วย
อ๋อ นี่ ป่าโทนี่ให้ของขวัญสไปเดอร์แมนด้วยต้องดู
เดี๋ยว
end credit <laughs> ไม่รู้
เราอาจจะได้เห็นเราไปดูภาคนี้นะเราอาจจะได้เห็น
ครับ
สไปเดอร์แมนนะฮะใส่ชุดเกราะแบบไอ้นี่เลยอะแบบกับไอไอรอนแมนเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะประมาณนั้น
เท่ <laughs> เท่จริง
เท่มากเว้ยอะไรอย่างงี้ต้องไปดูต้องไปดู
ครับ รอรอ
เป็นการ spoil ที่เลวมาก อ่ะโอเคสำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะก็ต้องขออนุญาตนะฮะ
ครับ
ฝากทุกคนละกันใครที่สนใจจะไปดูหรือว่าโอเคหรือว่ายังไม่สนใจที่จะไปดูหรือไปดูมาเรียบร้อยแล้วมาดูเราอะไรเงี้ย
เอ อ
ก็มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะในข้างล่างเลยนี่มาพูดคุยกันได้ว่าไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างสนุกไหมชอบไหมความรู้สึกอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยขอคะแนนด้วยอะไรอย่างงี้โดยเฉพาะฉากที่สนามบินอะไรเงี้ย
ข้างล่างข้างล่าง ความรู้สึก ขอคะแนนด้วย เออ โอ้โหหนำใจบอกเลย
หนำใจบอกเลยได้คำเดียว
เจออุลตร้าแมนด้วยบอกเลย
เดี๋ยว อุลตร้าแมนมันมาจากญี่ปุ่นมานะนี่ยังไงอ่ะ
<laughs> เจออุลตร้าแมนบอกเลย
แน่นอนต้องไปชมนะฮะสำหรับวันนี้ฮะพวกเรารายการวาระดูหนังแห่งชาตินะฮะ
ครับ
ก็ต้อง
ขอเอ่ยคำว่า ใช่ไหมเออ
เอ่ยแล้วเหรอ ก็ต้องฝากช่องทางการติดตามไม่ใช่ก็ติดตามตรงนี้แหละที่เราดูตรงนี้แหละประมาณนั้น
เอออ๋อโทษ ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้
เรดิโอมาแล้ว
สักมุม
บุมเรดิโอไม่ต้องมา
<laughs>
เดี๋ยวไปคุยอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นเครดิตสักมุมมาแหละเออ
ไม่ต้องขึ้นให้กด Subscribe ด้วยละกันหลังจากที่ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วช่วยกดกันหน่อยเถอะหน่อยก็โอเค
โอเค ครับ นิดนึงถือว่า สนุกสนุกเนาะ
ประมาณนั้นนะฮะสนุกสนุกกันดีนะดังนั้นสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ
เอออย่าเครียด ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
เยั
บ้ เสียงเซียมซีเหรอ
อ่ะก็ขอบคุณไงเย้